สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูพลับพลึงลิลลี่ค่ะ นี่ อันนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แต่ถ้าใบอ่ะนี่ ยาวไปเป็นเมตรยี่สิบนู่นแหละนะคะ เป็นพลับพลึงชนิดใหญ่ต้นใหญ่นะคะ เนี่ยสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะเพื่อนๆ เมตรกว่าๆด้วยนะยุ่งว่า พลับพลึงลิลลี่เป็นพลับพลึงชนิดใหญ่ดอกก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่นะคะ สวยมากๆ ดอกสวยเหมือนดอกลิลลี่ แล้วก็หนึ่งช่อดอกเนี่ยจะมีหลายดอกมากๆทยอยกันบานนะคะ เป็นล็อตๆเห็นไหมอันนี้บานจนเหี่ยวไปแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยยังเล็กอยู่เลยนะคะ ช่อหนึ่งเขาจะมีหลายดอกมากๆค่ะ ทยอยบานละวันละสองสามดอกนะคะ แล้วแต่นะคะ เนี่ยอันนี้เมื่อคืนบานสองดอกนี้ อันนี้บานเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้บานเมื่อวันนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่อหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ จะทยอยบานกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจพลับพลึงลิลลี่นะคะ ที่บ้านเรามีแบ่งขายที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ Facebook Fanpage ก็ไม้หัวดอกสวย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะทักกันเข้ามาในข้อความเพจไม้หัวดอกสวยก็ได้ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ก็ได้นะคะ หรือว่า Line at yung ค่ะ มีส่งทั่วไทยนะคะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลย วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ บ๊ายบาย